ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ การเป็นโสดนี่มันรู้สึกว่าดีมากนะครับ แล้ววันนี้พี่เสกก็เป็นโสดเรียบร้อยแล้วเพราะว่าหย่ากับเมียมาสักพักหนึ่งแล้วนะ ลูกว่าสาวๆจะชอบนะเป็นโสดนะฮะ ก็กล่าวว่าจะมามีเมียที่มุกดาหารสักคนสองคนนะครับ <laughs> การเป็นโสดแล้วมันทำให้รู้สึกว่าเราเหมือนอายุ 14 อีกครั้ง ครั้งแรกที่เราได้เจอกัน วันนั้น เธอ